สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้นางจะมา พาเก็บเห็ดนะคะ แล้วก็จะมาเล่าข่าวนะคะ ข่าวสดล่าสุดเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ เนาะล่าสุดของนางนะ แต่ทางประเทศไทยจะล่าสุดหรือไม่ไม่รู้นะคะ มา มาฟังข่าวสดของนางเลยนะคะว่า วันนี้มีอะไรคืบหน้าไหม ข่าวจริงนะคะ เนาะ ข่าวจริงนะ ก็นางก็ติดตามช่องหลักช่องใหญ่อยู่นะคะ ก็คือ นะคะ ข่าววันนี้ไม่มีไมค์นะคะ เสียงไม่ดังค่ะ ตะโกนเอานะคะ เพราะนางจะพาคุยข่าวรอบค่ำรอบดึกแล้วจะพาไปเก็บเห็ดไปแกงกินรอบค่ำนะคะ วันนี้นะคะข่าวคืบหน้าของคดีดังของน้องชมพู่เนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ มาฟังข่าวกันเลยนะคะ ข่าววันนี้ไม่ใส่ไข่ข่าวจริงเรื่องจริงจากช่องหลักช่องใหญ่เลยนะคะ บอกว่านะคะตำรวจนะคะได้รุดไปที่บ้านของน้าเสริมนะคะ ไปค้นตรวจรถของน้าเสริมค่ะ ไปหาอะไรเพิ่มนะคะ หลักฐานอะไรเพิ่มอะไรใครว่าอะไรมาที่ไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมุ่งหน้าไปที่นั่นเลยนะคะ แต่ไปได้อะไรมานะคะตำรวจไปขอ ตรวจกล้องวงจรน้าเสริมนะคะ ของน้าเสริมนะคะ กล้องวงจรกล้องที่ติดอยู่หน้ารถนั่นเองค่ะนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าอ่ะขอเอากล้องวงจรนี้นะคะ ไปตรวจหน่อยนะคะ น้าเสริมก็ยินดีเลยค่ะนะคะ ให้ตรวจเอาไปตรวจได้เลยนะคะ ปรากฏว่านะคะ memory card ใช้งานไม่ได้นะคะ เอามาตรวจแล้วนะคะ เนื่องจากนะคะ แบตเตอรี่เสื่อมค่ะเนาะเจ้าหน้าที่ก็นะ น้าเสริมก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะ แต่บังเอิญนะคะ ไอ้กล้องหน้ารถมันใช้งานไม่ได้นั่นเองค่ะนะคะ นี่ก็คือเป็นข่าวนะคะ ใหม่อีกข่าวหนึ่งที่หลายๆ คนยังไม่รู้ จะได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่น่ะทำงานอย่างเป็นธรรมนะทำงานเต็มที่ขมักเขม้นเป็นธรรมมากนะคะ ไปตรวจนะคะ รถน้าเสริมแล้วนะคะ แล้วก็นะคะ ไปตรวจกล้องวงจรค่ะนะคะ ที่ติดอยู่หน้ารถของน้าเสริม แต่นะคะ น้าเสริมก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ แต่มันนะคะ กล้องวงจรดันแบตเตอรี่เสื่อมค่ะ memory card ก็เลยใช้งานไม่ได้ นี่คือข่าวนะคะ ข่าวจริงนะคะ จากช่องหลักช่องใหญ่ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ จะได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่นะคะ อย่างขมักเขม้น แต่นะคะ ล่าสุดก็ยังหานะคะ ผู้ร้ายไม่ได้สักที แต่ก็บอกว่างวดเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอาก็รอรุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าหวยจะออกตัวไหนเลขตัวไหนลุ้นกันต่อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นางพาไปเก็บเห็ดค่ะนะคะ ไปดูเห็ดเก็บเห็ดนะคะ เก็บเห็ดท้ายคลิปค่ะนะคะ ไปกันเลยค่ะนะคะ ว่ามันจะได้หลายบ่ จะเก็บเห็ดตรงฝนกับเห็ดอะไรนะคะเห็ดอะไรเนาะไปดูกันค่ะนะคะจำชื่อไม่ได้เห็ดทัดเฟิร์นค่ะเห็ดทัดเฟิร์นเห็ดตรงฝนนะคะเอาไปแกงกันอร่อยอร่อยกินเย็นนี้ค่ะไปชมกันได้เลยค่ะ มาไวไปไวเก็บเห็ดไวกันเลยค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งแก่แล้วนะคะ ไป เรามาเก็บเห็ด ละโงกขาวกันดีกว่าเห็ดทัดเฟิร์นค่ะนะคะเห็ดทัดเฟิร์นเนาะ นี่ เห็ดทัดเฟิร์น ไปค่ะ หาดูเห็ดละโงกขาว อืม ทัดเฟิร์นค่ะอืม สวยงามเนื้อตันๆนะคะ อืม อันนี้ก็ปล่อยไว้นี่ ไปค่ะ หาดูอีกว่ามีอีกไหม มีไหม นี่ค่ะ นี่ เห็ดอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ละโงกขาว นี่ค่ะ นี่ สองดอก นี่ค่ะ เห็ดละโงกขาวอีกค่ะ วันนี้ ตามล่าเห็ดทัดเฟิร์นเห็ดละโงกขาวกันจ้า ไปต่อค่ะ มาแบบมืดๆนะคะ อันนี้เห็ดผึ้งขาลายค่ะ นะคะ เห็ดผึ้งขาลายแต่มันแก่แล้วนะคะ นี่ละโงกขาว อันนี้เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งแก่แล้ว อันนี้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานค่ะ เห็ดผึ้งหวาน นะคะ เอาไว้เป็นเชื้อต่อไปค่ะ เออ นี่ เห็ดละโงก เห็ดละโงก นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานอีกดอกนะคะ ปีนี้ก็ มีไม่ค่อยเยอะค่ะ เอาไว้เป็นเชื้อต่อไปเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ผึ้งหวาน แดดส่อง อันนี้เห็ดละโงกพิษนะคะ เห็ดละโงกพิษเนาะ ห้ามเก็บรับประทานเด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็ดละโงกพิษสวยมากเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ ดอกบักใหญ่บักใหญ่เนี่ย เห็ดละโงกพิษเด้อค่ะ ห้ามเก็บเป็นอันขาด ละโงกพิษ น่ากลัว โคนขาใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ปวกหนอนก็ไม่กินนะคะ กินแต่ตัวทาก เห็ดละโงกพิษ เห็ดละโงกพิษค่ะ เต็มไปหมดแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้เห็ดผึ้ง มันแก่แล้วค่ะ นี่สวนที่บ้านนี่นะคะ เก็บเห็ดตรงฝน สวยๆ นี่เห็ดผึ้งน้ำนม แก่แล้วนะคะ แก่ แก่แล้ว ไม่ได้ เอาแปรงมาปัดด้วย แก่เยอะเลย เรามาเก็บเห็ด ตรงฝนกันดีกว่าค่ะ แกงอร่อยมาก หอม หอมมาก อร่อยมากด้วย นี่ ดอกเล็กดอกน้อย ขึ้นตลอดเลยนะคะ ได้เก็บกินตลอด มีแมลง มีแมลงมาแทะมัน นี่ค่ะ ตรงฝน อืมอันนี้ดอกอ่อนๆมันอะ อ่อนมากเลย สวย สวยมาก บอกเลยว่าอร่อยสุดยอด นี่ค่ะ ตั้งอยู่เนี่ยสองดอก เอาตรงนี้ ดอกเล็กๆก็มีนี่ มันมืดแล้ว มองไม่เห็น มองไม่เห็นก็เยอะ เห็ดลิ้นจือแดงก็ยังสวย สวยงามนะคะ ปล่อยสปอร์เต็มอยู่เหมือนเดิมค่ะ อืม สปอร์ร่วงโรยไปใกล้หมดหรือยังนี่ค่ะ ลิ้นจือแดงเงา สวย ยังสวยสง่างามอยู่เหมือนเดิมนะคะ ลิ้นจือแดง ไป เก็บเห็ดตรงฝนต่อค่ะ ก็ มองไม่ค่อยเห็นแล้วมืด นะคะ มืด ถ้าดอกแบบมันอ่อนไปอยู่ในดินน่ะมัน มันดำๆเนาะมันก็มองไม่ค่อยเห็น แล้วก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ อือหือ อะไรมาทำมันเนี่ย ดอกเบลอ ดูดิ หักเลย เสียดาย ตัวอะไรไม่รู้มากินมันดอกเบลอเลย นอนค่ะ นอน นอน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  อ่า มันย้อนแสง นอนค่ะพี่น้อง นี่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  อืมนี่ค่ะ ขี้เกียจถอนเอาดินมันขึ้นมา ได้หม้อเบลเลอร์แล้วค่ะสองหม้อแล้วเห็ด นี่เห็ดผึ้งน้ำนมค่ะ